มงคลครั้งใหญ่ไหว้สี่พระธาตุใน 4 จังหวัดจตุธรรมธาตุสี่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนใต้นำกราบพระธาตุทองโมเสกพระธาตุบ่อน้ำผุดพระธาตุยอดทองคำและพระธาตุไร้เงา 1. จังหวัดนครศรีธรรมราชยิ่งใหญ่อลังการพระบรมธาตุเจดีย์เมืองนครเพิ่งเปิดให้ขึ้นได้ไม่นานบุญใหญ่พาเวียนประทักษิณขอพรแห่ผ้าขึ้นพระธาตุบนลานกำแพงแก้วซึ่งความ unseen ขององค์พระธาตุคือจะไม่มีเงาทอดลงบนพื้นให้เห็นก่อนกราบพาขอลูกกับพระพวยและขอให้หายป่วยหายปวดหลังกับพระแอด 2. จังหวัดสุราษฎร์ธานีกราบพระบรมธาตุไชยาอายุกว่า 1,200 ปีฮือฮาพบตาน้ำผุดที่ฐานพระธาตุและบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์1ใน 108 แหล่งน้ำใช้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนกราบกราบพระพุทธรูปหินทรายเก่าแก่ 3 องค์ 3. จังหวัดพัทลุงกราบขอพรพระมหาธาตุเจดีย์วัดเขียนบางแก้วที่ยอดปลีทำจากทองคำงามวิจิตรเสริมสิริมงคลขอพรให้หายป่วยไข้พาชักรอกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ประพรมน้ำที่เป็น1ใน 108 แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของไทยแปลกตากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระพักตร์นั้นเชื่อว่าสร้างตามลักษณะของพระนางเลือดขาว 4. จังหวัดชุมพรพระบรมธาตุสวีพร้อม3จุดเด่นห้ามพลาด 1. กราบพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งมีการบูรณะใหม่ด้วยกระเบื้องโมเสกทั้งองค์จนมีสีทองอลามงามตา 2. ศาลพระเสื้อเมืองผู้จงรักภักดียอมพลีชีวิตเพื่อเฝ้ารักษาพระบรมธาตุสวี 3. พิพิธภัณฑ์ชมยอดน้ำค้างเก่าและตำนานประวัติพระธาตุคลิปดีๆยังมีอีกเยอะกดติดตามเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ